การลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างตัวแทนโรงงานหลวงกับเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศ ว่าด้วยการผลิตการซื้อขายจำนวนและก็ปริมาณคุณภาพของมะเขือเทศด้วยค่ะ นายภุชงค์ โพธิขุไสย ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าเยี่ยม กลุ่มเกษตรกรผู้ร่วมโครงการปลูกมะเขือเทศส่งโรงงานหลวงอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร พร้อมลงนามเป็นพยานในบันทึกข้อตกลงระหว่างตัวแทนโรงงานหลวงกับเกษตรกร ว่าด้วยการผลิตการซื้อขาย ทั้งจำนวนของปริมาณและคุณภาพ โดยมีเกษตรกรร่วมโครงการจำนวน 41 ราย 55 ไร่ด้วยกัน ตัวแทนโรงงานหลวงบอกว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต้องปฏิบัติตามขั้นตอนแนะนำของโครงการ ซึ่งคาดว่าไร่หนึ่งจะได้ผลผลิตประมาณ 6-7 ตัน ส่วนราคานั้นทางโรงงานประกัน 3 ช่วง คือราคากิโลกรัมละ 3 บาท 2 บาท 50 สตางค์ และ 2 บาท 30 สตางค์ และรับรองว่าจะรับซื้อทั้งหมดค่ะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าขอให้ทุกฝ่ายทำตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด ทางโรงงานขอให้รับซื้อตามข้อตกลง ส่วนเกษตรกรก็ขอให้คำนึงถึงคุณภาพของสินค้า และตั้งใจผลิตให้ตรงกับความต้องการของโรงงานค่ะ